กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามช่องช่าง เอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ เจ้า เอ็ม เจ แอล พี วี หนึ่งพัน นะครับ เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ สุดคุ้มนะครับ เสียงดีอึดทนแรงไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวนี้รับประกันอะไหล่ซ่อมฟรี สอง ปีนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับ เป็นสินค้ามือแรกเบอร์โทรเจ้าของแบรนด์ก็ผมทิ้งไว้ในคลิปนะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับ เป็น Power Amp หม้อแปลงนะครับ ตัวจริง ใหญ่แล้วก็ยาวพอสมควรนะครับ ตัวนี้หนักมากพอสมควรนะครับผม เคยฟังเสียงและก็เคยสัมผัสตัวจริงแล้วในร้านจำนำนะครับ <laughs> พอดีผมเอาเคยเอาแอมไปจำนำนะครับ แล้วก็ไปเจอแท่นนี้พอดี ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่และยาวและก็หนักขนาดนี้นะครับ ถือว่า ใหญ่มากนะครับ เป็น Class H นะครับผมเป็น Class H เป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นแอมไทยนะครับ คงจะรู้กันจักแล้วแหละว่าเป็นแอมไทยนะครับผม ทีนี้ผมจะมาพูดถึงสเปคนะครับผมเจ้าอ่า พี วี หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับผมอ่าแปดโอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์ต่อ channel นะครับแปดโอห์มคือข้างคือ channel ละดอกจะได้ที่ หนึ่งพัน วัตต์ ก็ถือว่าเป็นกำลังวัตต์ที่สูงเลยทีเดียวนะครับ อ่าแล้วก็มาดูสี่โอห์มนะครับสี่โอห์มคือ channel ละสองดอกก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ต่อ channel นั่นเองนะครับ ถ้าขับ channel ละสองดอกนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ อยากเอาไปเล่นนะครับ ตัวนี้จบแน่นอนนะครับ เล่นสี่คูณสี่สบายเลยนะครับผม อ่าขับดอก สิบแปด นิ้วอ่าสอง สอง channel ขับดอก สิบแปด นิ้ว พวก อ่า Challenger หกห้าศูนย์ อย่างเงี้ยได้นะครับผมได้ channel ละสองดอกนะครับ ก็อิ่มแล้วก็เสียงดีนะครับ ตัวนี้อ่าเบสแน่นนะครับ เบสแน่นนะครับ เบสแน่นหนาดีนะ เท่าที่ผมฟังคือเสียงมันได้ทั้งความหนาความถึกของเสียงนะครับ ก็ถือว่าเสียงดีนะครับ แล้วทีนี้ขับกลางเป็นยังไงนะครับ ขับกลางเสียงให้ อ่าเสียงที่ใสนะครับ ใสชัดนะครับ ชัดเจนดีนะครับสำหรับเจ้าอ่า พี วี พัน ตัวนี้นะครับ เป็น Power Amp สี่ Channel นะครับผมราคาตัวนี้มือแรกก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมไม่แน่ใจราคาน่าจะอยู่ราวๆประมาณนี้แหละนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าท่านได้เห็นตัวจริงท่านจะรู้เลยว่ามันคุ้มเงินท่านมากนะครับ ตัวนี้ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะนะครับ คือผมเห็นผมเห็นตัวจริงนะครับ ผมเห็นตัวจริงของเจ้า พี วี หนึ่งพัน ที่ร้านจำนำนั่นแหละนะครับ คือผมเอาแอมไปเอาทาร์ปไปจำนำนะครับ นะช่วงเวลานั้นผมก็เลยเห็นนะครับ คือผมไม่คิดว่ามันยาวใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ถือว่าเป็นแอมที่ใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับกล่อง สาม ยู น้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับ ตามสเปคข้อมูลที่ผมดูในใบสเปคของเจ้า พี วี พัน นะครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบสอง กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักหนักมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ น่าเล่นนะครับ น่าเล่น ถ้ามีเงินผมก็อยากได้สักแท่นอยู่นะครับ โอเค ฝากติดตามช่องช่าง เอ็กซ์ channel ด้วยนะครับผม อยากให้รีวิวอะไรเม้นด้านล่างคลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ